ตั้งใจ นำด้วยเสียงเข้มแข็งชัดเจนให้เทพเทวดาดวงวิญญาณทั้งหลายได้รับร่วมในการสวดถวายด้วย อ้าว
สัพเพสัง
สัพเพสัง
สังฆภูตานัง
สังฆภูตานัง
สามัคคี
สามัคคี
วุฑฒติ
วุฑฒติ
สาธิกา
สาธิกา
สัพเพสัง
สัพเพสัง
สังฆภูตานัง
สังฆภูตานัง
สามัคคี
สามัคคี
วุฑฒติ
วุฑฒติ
สาธิกา
สาธิกา
สัพเพสัง
สัพเพสัง
สังฆภูตานัง
สังฆภูตานัง
สามัคคี
สามัคคี
วุฑฒติ
วุฑฒติ
สาธิกา
สาธิกา
ประเทศไทยจงเจริญ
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 จงเจริญ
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 จงเจริญ สาธุ